สวัสดีครับ วันนี้พบกับครูพิเชษฐ์นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงที่มาของ series คณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ by ครูพิเชษฐ์ ไปชมกันเลยครับ ที่มาของ series คณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ by ครูพิเชษฐ์นะครับพอดีว่าครูมีโอกาสได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Horne's Physics นะครับ ซึ่งเขียนโดย Raymond A. Servais แล้วก็ Jerry S. Fo นะครับก็เป็นศาสตราจารย์ทางด้านฟิสิกส์นะครับทั้งสองท่าน ในบทแรกของหนังสือนะครับหนังสือมีหลายบทในบทแรกมีอยู่3หัวข้อนะครับมีหัวข้อหนึ่งเขาตั้งชื่อหัวข้อว่า The Language of Physics นะครับ หรือเราจะแปลว่าภาษาของฟิสิกส์นะครับซึ่งตรงนี้ครูก็อยากจะถามนักเรียนนะครับว่านักเรียนคิดว่าภาษาของฟิสิกส์เนี่ยคืออะไร เดี๋ยวให้เวลาคิดนิดนึงครับ นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าในหนังสือเล่มนี้เขาเฉลยว่ายังไงนะครับเขาบอกว่า mathematics นะครับก็คือคณิตศาสตร์นะครับเป็นภาษาของฟิสิกส์มาดูเหตุผลของเขานะครับเดี๋ยวครูจะลองแปลพารากราฟนี้ นะครับ the language of physics ภาษาของฟิสิกส์นะครับ นะครับนี้ครูลองแปลดู คณิตศาสตร์และฟิสิกส์นะครับนักฟิสิกส์สร้างโมเดลที่ง่ายเพื่อความเข้าใจที่ดีกว่า ในการเข้าใจโลกจริงพวกเขาใช้เครื่องมือทางคณิตศาสตร์ในการวิเคราะห์และสรุปผลจากการสังเกตดังนั้นพวกเขาสามารถใช้ความสัมพันธ์ระหว่างคณิตศาสตร์และปริมาณทางฟิสิกส์ช่วยให้สามารถทำนายได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในสถานการณ์ใหม่นะครับตารางกราฟและสมการช่วยให้เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับตรงนี้หลายๆคนบอกว่าสมการเนี่ยเข้ามาทำให้ยากในการจดจำในการใช้งานแต่จริงๆแล้วสมการเป็นตัวช่วยนะครับทำให้ พวกเราเนี่ย เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ ในปีการศึกษา 2563 นี้นะครับลูกๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับหนังสือเรียนฟิสิกส์ที่ใช้นะครับก็คือเซตนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ปี 2551 ปรับปรุง 2560 นะครับซึ่ง ทั้ง 6 เล่มนี้ ตอนท้ายนะครับจะอยู่ในภาคผนวกนะครับท้ายเล่มนะครับจะมี ภาคผนวกนะครับภาคผนวกกนะครับเขาจะพูดถึงคณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 หัวข้อหลักนะครับก็คือ 1 พื้นฐานทั่วไปทางคณิตศาสตร์นะครับมี 3 หัวข้อย่อยก็คือเศษส่วนทศนิยมร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนอัตราสัดส่วนการแปรผันและสมการ หัวข้อที่2นะครับพีชคณิตก็จะแบ่งเป็น4หัวข้อย่อย เลขชี้กำลัง การแก้สมการ สมการกำลังสอง สมการเชิงเส้นนะครับ แล้วก็หัวข้อที่3เรขาคณิตและตรีโกณมิติก็แบ่งเป็น4หัวข้อย่อยนะครับ การหาความยาวระหว่างจุด2จุดในระบบพิกัดฉาก ข้อมูลรูปทรงทางเรขาคณิต ทฤษฎีบทพีทาโกรัส ฟังก์ชันตรีโกณมิตินะครับ ซึ่งนี่ก็คือเป็นคณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ที่ ผู้เรียบเรียงหนังสือนะครับ คิดว่าอันนี้คือเป็นพื้นฐานจริงๆนะครับ ทีนี้ครูอยากจะเปรียบเทียบนิดนึงนะครับ ลอง นักเรียนลองนึกถึง ชาวต่างชาตินะครับ สักประเทศหนึ่งขอยกตัวอย่างเป็นประเทศอังกฤษนะครับ ประเทศอังกฤษ คนอังกฤษก็จะพูดภาษาอังกฤษนะครับ คนไทยก็พูดภาษาไทย การที่เราจะสื่อสารกันรู้เรื่อง เราจะต้อง เรียนรู้ภาษาของ ชาตินั้นๆ เช่น ถ้าเราจะคุยกับคนอังกฤษให้รู้เรื่อง เราก็ต้องรู้ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ทีนี้ภาษาอังกฤษ ถ้าเราจะเรียนให้ลึกซึ้งมันก็คือมันมีเยอะมาก แต่ว่าถ้าจะเอาแค่เข้าใจพื้นฐานมันก็จะมี คำศัพท์พื้นฐานประโยคพื้นฐานนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ทางผู้เรียบเรียงหนังสือก็ได้วิเคราะห์มาแล้วว่าการที่จะ เรียนนะครับ เรียนฟิสิกส์นะครับ ภาษาของฟิสิกส์นะครับที่เราบอกว่าคือคณิตศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์ที่เป็นพื้นฐานนะครับ ที่จะทำให้เรา เป็นภาษาของฟิสิกส์ที่จะทำให้เราเรียนฟิสิกส์ได้เข้าใจนะครับ ก็ จะมี อยู่ทั้งหมดนะครับ 3 หัวข้อใหญ่แล้วก็แยกย่อยเป็น 11 หัวข้อย่อยนะครับ ซึ่ง ครูนะครับก็มีแนวคิดว่าจริงๆแล้วเวลาที่สอนในห้องเนี่ยก็จะบอกนักเรียนไปอ่าน เพราะว่า เนื้อหาฟิสิกส์มันเยอะนะครับ คุณครูไม่มีเวลาที่จะทบทวนให้นักเรียนนะครับ แต่ก็ มาคิดดูแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปอ่านเอง คือถ้าคนที่ไม่เข้าใจอ่านเองก็น่าจะ ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับ ก็เลยจัดทำเป็นซีรีส์คณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ ซีรีส์นี้ขึ้นมานะครับ จะมีทั้งหมด 11 ตอนนะครับ ก็คือแบ่งเป็นตามหัวข้อย่อย เดี๋ยวไว้รอ ติดตามชมนะครับ ซีรีส์คณิตศาสตร์สำหรับฟิสิกส์ by ครูพิเชษฐ์นะครับ อันนี้ก็คือที่มานะครับสำหรับ วันนี้ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่